สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Alexa Solar Cell อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเป็นชุด Power Box ครับ ชุด Power Box ชุดนี้เหมาะสำหรับที่จะไปแคมปิ้งนะครับ จะใช้งานในระบบ 12 โวลต์ครับ ในชุดก็จะเป็นกล่อง Power Box ไปเลยนะครับ เปิดข้างในมา ชุดนี้ก็จะแถมเป็นหลอดไฟให้ 2 หลอดนะครับ หลอดไฟ 2 หลอดสามารถเสียบใช้งานได้แล้วก็ตัวชาร์จแบตเตอรี่ไป 1 อัน ขั้นตอนง่ายๆครับ ชุดนี้ง่ายมากครับ หิ้วไปไหนก็ได้ ในชุดจะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 12 แอมป์นะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือเปิดสวิตช์ตัวนี้ เปิดสวิตช์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นโวลต์ของแบตเตอรี่ ตอนนี้มี 12.9 โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ 2 ช่อง อันนี้ใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ อันนี้เป็นต่อที่จุดบุหรี่ สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ 12 โวลต์เอามาเสียบได้เลยครับ และตรงนี้นี่ก็คือสวิตช์ปิดเปิดสำหรับหลอดไฟนะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายๆ ก็เสียบหลอดไฟไป ในชุดนี้มีหลอดไฟ 2 หลอดครับ แล้วก็เปิดสวิตช์มันหลอดไฟก็จะติด เหมาะสำหรับแคมปิ้งหรือนอนกระท่อมหรือไปตกปลาใช้งานได้เลยครับ สบายๆ ในชุดก็จะมีแล้วก็จะมีสายไป ถ้าแบตเตอรี่หมดก็สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้เลยทันที ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีตัวบอกโวลต์สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็มีหลอดไฟแถมมาให้ 2 หลอด แล้วสามารถใช้กับพัดลม 12 โวลต์ได้นะครับ ชุดนี้ก็เอามาเสียบตรงนี้ได้เลย ทางร้านก็จะแถมสายตัวนี้ เพื่อจะไปต่อกับพัดลม 12 โวลต์ อันนี้ต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่พัดลม 12 โวลต์ ก็ตรงตูดมันก็จะเป็นแจ็คอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็แถมสายนี้ตัวนี้ไปให้ ขั้นตอนง่ายๆครับ แค่เสียบเข้าไป เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาเปิดสวิตช์พัดลม แล้วก็ใช้งานได้ทันทีนี่ฮะง่ายๆง่ายมากๆ ในชุดจะไม่มีพัดลมไปให้นะครับ คุณลูกค้าสามารถซื้อพัดลมมาต่อได้เลย ง่ายๆครับนี่ครับ เปิดไฟเปิดพัดลมใช้งานได้สบายๆ เป็นชุด power box ชุดนี้ราคาไม่แพงนะครับ ชุดนี้ราคาไม่แพงชุด power box พร้อมจัดส่งสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ จัดส่งฟรี จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ชุดนี้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ เป็นชุด ที่ราคาประหยัดเหมาะสำหรับแคมปิ้งไปตกปลาไปนอนนาโดยที่ เราใช้แค่หลอดไฟกับชาร์จมือถือ หลอดไฟสามารถเปิดได้ทั้งคืนเลยครับ2หลอดนี้ แล้วก็สามารถชาร์จมือถือได้ถ้าแบตหมดแบตเตอรี่หมดเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ ไปชาร์จไฟบ้านได้แล้วกลับมาใช้ได้ สามารถมีหูหิ้วนะครับ หิ้วไปไหนก็ได้กล่องแข็งแรงทนทานครับ กล่องนี้กล่อง power box ครับ สนใจสินค้าโทรมาสั่งซื้อได้ครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้แล้วก็จะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ด้านล่าง ถ้าสนใจโทรมาสั่งซื้อได้ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ